สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการชั่วโมงเงินนาทีทองนะคะ วันนี้วันจันทร์ที่ 14 มกราคม 2556 ค่ะ อยู่กับคุณเทพกิจฉัตรสุริยวงศ์นะคะ ดิฉันธนวรรณ ปันทโชติค่ะ
กับวันแรกของสัปดาห์นะครับก็ทำให้นักลงทุนเนี่ยนะครับรู้สึกแจ่มใสเบิกบานขึ้นมาได้นะเพราะว่าตลอดทั้งวันตั้งแต่ช่วงเช้าตลาดหุ้นก็ปรับบวกขึ้นมาได้จริงๆแล้วสังเกตไม่ยาก
อืม ค่ะ
สังเกตจากคุณธนวรรณได้นะถ้าหากว่าคุณธนวรรณเปิดมารายการบ่ายโมงครึ่งปุ๊บหน้าตาแจ่มใสสดใสร่าเริงเนี่ยก็คือหุ้นบวกขึ้นไป
ยังไงคะ อารมณ์ดีอย่างนี้ใช่ไหม
แต่ ถ้าหน้าอาจจะบูดบึ้งหรือว่าอาจจะไม่ค่อยแจ่มใสเท่าไหร่อันนั้นคือหุ้นลง
ค่ะ บางทีก็อาจจะต้องข่มอารมณ์บ้างใช่ไหมคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่สำคัญเหมือนกันสำหรับตลาดหุ้นไทยนะคะ เพราะเชื่อว่านักลงทุนหลายท่านอาจจะมีอารมณ์คล้ายๆกับธนวันเหมือนกันนะคะ
ครับ
เพราะว่าภาพรวมของเซ็ตเด็กไทยในช่วงเช้าที่ผ่านมาก็ปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวช่วงที่2เราจะมาเจาะลึกกันนะคะ แต่ทีนี้ถ้าหากว่าพูดถึงหุ้นตัวใหม่ๆที่จะเข้ามาลงทุนในตลาดหุ้นบ้านเราในปี 2556 ในปีนี้นะคะ จะมีหุ้นที่เข้ามาทำการซื้อขายใหม่ จ่ออยู่เนี่ยเยอะมากเลยนะคุณเทพกิจถ้าย้อนกลับไปในปี
ครับ
2555 ปีที่แล้วเนี่ยถือว่าเป็นปีทองของหุ้น IPO นะคะจะเห็นได้ว่าหลายตัวนะคะที่ทำราคาสถิติเนี่ยปิดตลาดในช่วงวันแรกของการซื้อขายนั้นยืนเหนือจองกว่า 100% นะคะ แล้วก็เป็นตัวที่มีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องด้วยปีที่แล้ว
ครับ
แต่ปีนี้เนี่ยเขาบอกว่ามีหลายคิวหลายตัว แล้วก็มีหลากหลายธุรกิจเหลือเกินที่เตรียมเข้ามาซื้อขายในตลาดหุ้นบ้านเรา
ครับยังต่ำเนี่ยก็คือต้นปีนะคือประมาณ
ค่ะ
14 รายแล้วนะครับ ทางรองผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับคุณชนิดชาญชัยณรงค์เนี่ยบอกว่านะครับปีนี้ถือว่าเป็นปีที่ดีมากนะครับสำหรับหุ้น IPO มี IPO นะครับที่กำลังอยู่ระหว่างยื่นขอเข้าจดทะเบียนกับตลาดหลักทรัพย์ 14 หลักทรัพย์ด้วยกันนะก็จะจดเข้าตลาดหลักทรัพย์ เซ็ตเนี่ย5บริษัทแล้วก็ตลาด mai อีก8บริษัทนะครับนอกจากนี้เนี่ยเขาบอกว่ายังมีบริษัทที่เตรียมยื่นคำขอเข้าจดทะเบียนในช่วงปลายไตรมาส 1 ถึงต้นไตรมาสที่ 2 ด้วยนะครับก็ยังมีอีกเกือบ 20 หลักทรัพย์เห็นจะได้นะจุดเด่นเขาบอกว่าหุ้น IPO ในปีนี้นะครับค่อนข้างหลากหลายแล้วก็ค่อนข้างน่าสนใจจะกระจายไปนะครับไม่ได้ เกาะกลุ่มเฉพาะอุตสาหกรรมใดอุตสาหกรรมหนึ่งนะครับครั้งนี้จะมีความกระจายมากขึ้นและก็ปีนี้ที่สำคัญจะมี
ค่ะ
Holding Company ด้วยนะซึ่งเป็นบริษัทแกนนำธุรกิจในต่างประเทศเข้ามาจดทะเบียนครั้งแรกนะครับก็จะมีกิจการทั้งจากประเทศลาวก็มีนะครับเวียดนามก็มีและที่สำคัญก็เป็นบริษัทขนาดใหญ่ที่เป็นผู้นำของอุตสาหกรรมในประเทศ ที่เป็นแบรนด์ที่ทุกคนยอมรับอยู่แล้วด้วยนะก็ถือว่าน่าสนใจมากสำหรับปี 2556 ปีนี้นะฮะ
ค่ะเพราะฉะนั้นนักลงทุนท่านไหนที่ใช้บริการโบรกเกอร์อยู่นะคะก็ต้องจับตาดูนะคะว่าโบรกเกอร์ของตัวเองนั้นจะไปเป็นที่ปรึกษาทางการเงินให้กับบริษัทที่เข้ามาจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ในปี 2556 ไหมนะคะเผื่อว่าจะได้ IPO กับเขาบ้างเพราะดิฉันเชื่อว่าปีที่แล้วเนี่ยใครได้ IPO ไปเนี่ยรวยไปตามๆกันเลยนะคะพามาดูกันหน่อยค่ะว่ามีบริษัทไหนบ้างที่จะเข้ามาซื้อขายในตลาดหุ้นของบ้านเราในปี 2556 นี้นะคะรวบรวมกันมาให้ดูก่อนนะคะก็มีบริษัทพลังงานบริสุทธิ์นะคะมีอัคคีประการเนี่ยอันนี้จะเป็นของ Country Group นะคะก็ลองดูนะคะที่ปรึกษาทางการเงินด้านหลังนี้ใครใช้บริการโบรกไหนอยู่นะคะก็ลองเรียบๆเคียงๆถาม
ครับ อืม
Marketing ดูนะคะว่าเอ๊ะปีนี้นี่มีหุ้นตัวนี้จะเตรียมเข้ามา IPO หรือเปล่าเผื่อว่าจะได้จัดสรร
ครับ
IPO บ้างนะคะ
ได้ก่อนคนอื่นใช่ไหม
อันนี้ก็มีหลากหลายบริษัทนะคะไล่มาเลยค่ะมีบริษัทเยอะแยะไปหมดเลยนะคะอันนี้เป็นบริษัทที่เตรียมเข้ามาซื้อขายรวมกันหมดเลยนะคะที่เรามีการนำมาให้ดูก็ทั้งตลาดเซ็ตแล้วก็ตลาดหลักทรัพย์
นะ
MAI ด้วยนะคะมีทั้งหมด หลายบริษัทนะที่ไล่เรียงกันมาให้ดูนะคะไม่ว่าจะเป็นบริษัทสหการประมูล
ครับโอ้
นะคะใครที่ติดตามรายการในช่วงเย็นๆนะคะก็จะเห็นเหมือนกันว่ามีการพูดถึง สหการประมูลเหมือนกันถือว่าเป็นธุรกิจการประมูลที่จะเข้ามาตลาดหุ้นใช่ในปี 2556 นี้
อ๋ออ๋อ อ๋อจะเข้าแล้วนะจะเข้าตลาดหุ้นอันนี้ตลาดหุ้น เซ็ตหรือว่า MAI สหพันธ์ประมูล
ทั้งสองอย่างเลยรวมกันนะคะอย่างโมโนเทคโนโลยีเนี่ยก็จะเป็นธุรกิจเกี่ยวกับบันเทิงนะคะหลายคนคงคุ้นชื่อในชื่อของโมโนกรุ๊ปนะคะแล้วก็โรงพยาบาลจุฬารัตน์ก็จะเข้าเหมือนกันนะคะก็ลองดูนะคะถือว่าเป็นการเตรียมพร้อมตั้งแต่ช่วงต้นปีก่อนนะคะทำความรู้จักกับการลงทุนตั้งแต่ช่วงต้นปีแล้วก็รู้ว่าจะมีหุ้นตัวไหนเข้ามา
อ๋อ
IPO จะได้กำหนดกลยุทธ์การลงทุนแล้วก็ลองดูนะคะว่ามีธุรกิจไหนที่เชื่อมโยงเชื่อมต่อเชื่อมเกี่ยวกับหุ้น IPO ที่กำลังจะเข้ามาหุ้น IPO ที่กำลังจะเข้ามานี้จะไปเป็นบริษัทลูกของหุ้นตัวแม่ตัวไหนก็ลองไล่ๆกันไปดูนะคะเผื่อว่าจะได้เก่งกันไปได้อีกทางหนึ่งด้วย
พลังงานบริสุทธิ์เมื่อกี้นะครับตัวแรกที่เมื่อกี้เป็นกราฟิกเนี่ยก็ใกล้แล้วนะก็น่าจะเป็นสัปดาห์นี้แน่ๆนะฮะนี่ถ้าน่าจะมีการจดทะเบียนเข้าตลาดหลักทรัพย์นะครับอ่ะนะฮะมีเรื่อง
ค่ะ
IPO เพิ่มเติมอีกไหมฮะ
ค่ะก็หมดแล้วนะคะ
ครับ พูดถึงเรื่องของค่าทางด่วนบ้างนะฮะวัน คุณใช้ทางด่วนบ่อยไหม
ไม่ค่อยบ่อยเพราะบ้านนี้ฉันใกล้ที่ทำงาน10 กิโลเมตรยังไม่ถึงเลยนะประมาณ
ครับ
5-6 กิโลเมตรเอง
ของผมใช้ทุกวัน
ใช้ทุกวันเลยใช่ไหมคะ
แล้วพอเห็นข่าวนี้แล้วแทบอยากจะโยนทิ้ง
ก็ไม่ต้องขึ้นทางด่วนสิออกบ้านตั้งแต่ตี
ไม่ไหว
3
โอ้อ้อมโลกเลยทีนี้
อ้อมโลกเลย
นะครับ มีข่าวคราวนะว่าค่าทางด่วนเนี่ยนะครับทั้งขั้นที่1แล้วก็ขั้นที่2เนี่ยเตรียมจะปรับขึ้นอีก5บาท
ค่ะ 5 บาท
เดิมทีแล้ว
ค่ะ
45จะเพิ่มเป็น50นะครับเขาบอกว่าเป็นไปตามเงื่อนไขที่กำหนดไว้ว่าจะต้องปรับทุกๆ5ปีตามอัตราเงินเฟ้อนะครับ แล้วก็มีข่าวคราวเหมือนกันว่าเดิมทีแล้วเวลาเราเสียค่าทางด่วนเนี่ย แวต 7% เราไม่ได้เสียนะการทางพิเศษเขารับภาระไปมีโอกาสเหมือนกันที่จะให้เรามาเป็นผู้รับภาระเพราะฉะนั้นอาจจะ ปรับขึ้นอาจมากกว่า 5 บาทก็มีไปได้ แต่คือพื้นฐานเนี่ย 5 บาทแน่นอนกันยายนนี้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นใครขึ้นทางด่วนต้องเตรียมสตางค์ไว้ให้ดีๆนะฮะ
ค่ะ ก็
เพราะว่าสำหรับรถยนต์ 4 ล้อเนี่ย 45 เป็น 50 รถยนต์ 6 ถึง 10 ล้อจาก 70 เป็น 80 นะครับ รถยนต์ 10 ล้อขึ้นไป 100 บาทเป็น 115 บาท โอ้โห นะครับ ก็สำหรับทางด่วนนะครับ ทางพิเศษเฉลิมมหานคร ทางด่วนขั้นที่ 1 นี่แหละ แล้วก็ทางพิเศษศรีรัตน์ทางด่วนขั้นที่2นะครับ ก็เป็นไปตามสัญญาสัมปทานนะครับ จากการปรับขึ้นครั้งนี้เนี่ยเขาบอกว่าการทางพิเศษจะมีรายได้เพิ่มขึ้น 58 ล้านเป็น 61 ล้านบาทต่อวัน
ค่ะก็คาดว่าน่าจะเป็นวันที่
ครับ
1 กันยายนปีนี้นะคะถ้าหากว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็ขึ้นแน่นอนเพราะฉะนั้นก็เตรียมเงินในกระเป๋ากันไว้ให้ดีนะคะ
ครับ
เดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าพลาดไม่ได้เขียวยกแผงเราจะมาเจาะลึกกันทั้งตลาดหุ้นแล้วก็ทองคำค่ะ